สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นโรงภาพยนตร์ของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนจำหน่ายอาหารนะครับ โซนจำหน่าย ticket นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่มีศูนย์บริการของ True อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับทุกคน นี่คือเป็นจุดบริการนะครับ ก็จะมีศูนย์มี่มี เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็มีโซนมือถืออยู่ฝั่งด้านนั้นฮะ ทางด้านนี้ก็นี่เลยนะครับ จุดไปโรงภาพยนตร์นะครับ อันนี้ก็อยู่ชั้นหกนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้กัน ชั้นหกชั้นสูงสุดแล้วนะครับ ด้านบนนั่นก็คือเป็นฟิตเนสนะครับ อันนี้เป็นโซนมือถือตู้เนาะที่ทุกคนจะชอบเรียกกัน เป็นมือถือตู้ติดฟิล์ม ซื้อเคสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านนั้นคือเป็นทางเข้าของโรงภาพยนตร์ นี่นะครับ Terminal Cinema นะ อันนี้เป็นของเครืออะไรอ่ะ นี่เลยบรรยากาศนะฮะ อันนี้คือด้านบน Fitness First แบบเยอะแยะมีห้องน้ำ banana อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยไป เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับ อันนี้คือชั้นหกสูงสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราพาลงไปชั้นห้านะครับ ไปดูว่าชั้นห้าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ชั้นห้าตรงนี้ก็จะเป็นของซานฟรานซิสโกนะครับซานฟรานซิสโก มีแบบว่า อันนี้ด้วย ตุ๊กตาทอง ลงมาที่ซานฟรานนะทุกคนก็มาเจอร้านอาหารต่างๆนะครับนี่ร้านเสวยนะฮะ ร้านกับข้าวกับปลาบอนชอนอะไรอย่างนี้ก็มีนะฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินเล่นชั้นห้ากันก่อนเนาะก็ <laughs> ไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาของกินไปหาข้าวกินกันด้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้มีอะไร อ๋อบ้านหญิงเนี่ยมีแบบร้านอาหารเยอะแยะเลย อันนี้คือเราอยู่ที่ชั้นห้านะครับ Terminal on the table Terminal ยี่สิบเอ็ด โอ้ โหแบบคนแบบมานั่งพักผ่อนกันเยอะมากเลยตรงนี้ โอ้ทองสมิธกำลังจะมาเปิดสตาเฟ่อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ โอ้ร้านอาหารแบบ ญี่ปุ่น เดี๋ยวลองไป ชั้นห้า นี่ไงยาวๆไปเลย ด้านนี้มีของกิน อ๋ออันนี้มันเป็นโซนเอ่อ โซนอาหารแล้วนะ เบิร์นบุษบา นี่โซนอาหารนะครับ โซนอาหารก็มีแบบของขายเยอะมากเลยนะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ บริเวณโซนอาหารก็จะมีร้านค้าอยู่ริมด้านนอกด้วยนะครับ สามารถที่จะมาซื้อของกินอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหม พื้นที่เยอะมากเลยนะ ร้าน ร้านอาหารร้านอาหาร โคโคนัทไอศครีมอุ้ยน่ากินจังเลยนู่นยาวเข้าไปด้านนู้นเลย นี่เราอยู่ที่บริเวณชั้นห้าแล้วก็เป็นบริเวณของศูนย์อาหารนะครับเป็นศูนย์อาหารของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับเนี่ยร้านค้าแบบเยอะมากแล้วคนก็เยอะมากเหมือนกันเพราะว่าร้านอาหารของ Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาถูกนะครับฉะนั้นก็คือคนจะมาขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะกล้วยปิ้งชุดเล็กยี่สิบห้าชุดใหญ่สามสิบ มะม่วง นี่นะขนมไส้กรอก ไปเดินดูด้านนี้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมู นะครับมีแบบว่าภัตตาภัตตาคาร อันนี้แบบก๋วยเตี๋ยว อาหาร อาหารแบบว่าอันนี้ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดเริ่มต้นยี่สิบเจ็ดบาทนะครับข้าวราดแกงหนึ่งอย่างยี่สิบเจ็ดบาทด้านนี้ข้าวหมกไก่นะฮะหกสิบอุ้ยข้าวหมกไก่น่ากิน ผัดไทยหอยทอดเส้นหลุยนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนู่นซอยนี้คนเยอะเหมือนกันเนาะ ร้านอาหารแบบว่าเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมาดูด้านนี้ด้านนี้อะไรอ่ะน้ำอันนี้เป็นน้ำพริกนี่ข้าวไข่เจียวยี่สิบเก้าบาทข้าวไข่เจียวบวกผักหนึ่งอย่างสามสิบห้าบาทข้าวไข่ข้นกุ้งสี่สิบห้านะครับ มีข้าวน้ำพริกผักทอดด้วยอยู่ที่สี่สิบเก้า อันนี้แบบว่าเยอะแยะเลย น่ากินน่ากินอุ้ยข้าวคลุกกะปิก็มีนะนะ เนี่ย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  ราคา อุ้ยน่ากินมาก ไหน สี่สิบเก้านี่ข้าวคลุกกะปิสี่สิบเก้าบาทอุ้ยถูกมาก นี่คือบรรยากาศแบบโซนศูนย์อาหารนะครับมีข้าวอกไก่สามสิบข้าวหน้าหมูเกาหลีห้าสิบสี่ <laughs> เขาแบบว่า <laughs> เขาไม่ห้าสิบห้านะเขาห้าสิบสี่แล้วก็ทอนบาทหนึ่งอะไรเงี้ย อ๋อ นี่ ซาลาเปา เนี่ย ด้านนี้มีอาหารไทยนะครับมีแบบว่า เจ๊อ้วนราดหน้านะครับขาหมูนครชัยศรีก็มาแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับเนี่ยอาหารตามสั่งเป็นชุดๆมาแลกตั๋วแล้วก็มานั่งตรงจุดบริเวณด้านนี้ได้ นี่มีข้าวนี้ด้วยข้าวหน้าเป็ดย่างสามสิบห้าบาทข้าวหมูแดงหมูกรอบสามสิบห้าบาทนะทุกคนอุ้ยสามสิบห้าบาทนะข้าวหมูแดงสามสิบสองบาทข้าวหมูกรอบสามสิบสองบาทบะหมี่หยกเชโปสี่สิบบาทโอ้ อ่ะเดี๋ยวเรา น่าจะแบบ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือคนเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวคือแบบ ดูมองมองไปเนี่ยคือนักท่องเที่ยวแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสมมติยืนร้อยคนเนี่ยนักนักท่องเที่ยวมากกว่าห้าสิบคนนะคนไทยเองเนี่ยส่วนมากส่วนมากจะเป็นคนส่วนมากจะเป็นคนขายคนไทย <laughs> นี่ขนมหวานโอ้โหมะม่วงเยอะมากเนี่ยเต้าส่วนยี่สิบเต้าหวยสิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะฮะอุ้ยของกินแบบเยอะมาก ไปไปไปเราออกจากจุดนี้ก่อนไปสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยในศูนย์อาหารนะครับ เพราะว่าศูนย์อาหารของเทอร์มินอลที่ได้รับความนิยม เพราะว่าเขาราคาถูกแล้วก็คุณภาพดี ปริมาณก็เหมาะสมกับราคานะฮะ เอ้ยด้านนี้ออกมาจากศูนย์อาหารก็จะมาเจอ เค เอฟ ซี นะครับอุ้ยวันนี้วันอะไรอะ วันอังคารจะได้แบบกินไก่อันนี้ โอ้ แบมแบม นี่เลยก็ เดินมา อ๋อคาเฟ่ น่ารักน่ารักเนี่ยมีแบบอาหารแบบของกินเยอะแยะเลยซันตาเฟ่ อ๋อเดี๋ยวลงไปชั้นสี่นะครับตอนนี้คือเราอยู่ชั้นห้านะ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้ร้านบ้านหญิง ตอนนี้เรากำลังลงไปที่ชั้นสี่นะครับชั้นสี่ก็จะเป็น เอ่อซานฟรานซิสโก City Street นะครับ นี่ โอ้นี่มีแบบว่าอันนี้ก็เป็นร้านอาหารเหมือนกัน Have a Seat มี เอส เอ็น พี ตรงนั้นด้วยน่ากินจังเลย ไปกินสลัดดีกว่าทุกคน นี่แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นมุมที่แบบว่าเราจะมาเห็นแบบเอ่อ นี่เขาเรียกว่า บันไดเลื่อน ยาวๆของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะฮะ นี่เลยประมาณนี้อู้ <laughs> ทีนี้แบบว่าบันไดเลื่อนยาวมากอ่ะ อันนี้ชั้นล่าง ด้านหน้าก็เป็น บี ที เอส อโศกนะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับเนี่ยร้านโมโม่พาราไดซ์อยู่ชั้นสี่เนาะ บอนชอนอยู่ชั้นห้าไปเดี๋ยวเราไปด้านนี้ดีกว่า Have a Seat แล้วก็มี โคโค่ชิบัญญาสเวนเซ่น ฟูจิ restaurant ไหมไทย ร้านค้าแบบเยอะแยะมากมายเลย คือจริงๆก็ถ้ากินข้าวปุ๊บขี้เกียจเดินแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวไงทุกคนคือมาถึงปุ๊บมันร้อนเนี่ยข้างนอกเราแบบว่าจะออกไปเดินข้างนอกก็ไม่ไหวมันร้อนมากวันนี้ ก็เลยเดินในห้างก่อนแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศในห้างดีกว่าเนาะ ก็เลยแบบว่ามาเดินเล่น แต่ว่าถ้าไปนั่งกินข้าวเราคือขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากลุกไปไหนแล้วนะอย่างนั่งนิ่งๆ สีฟ้าเวลาหิวอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิวนะครับ นี่แหละ ชั้นชั้นสี่นี่ก็เป็นแบบโซนอาหาร เอ่อเยอะเลยนะครับหลายร้านเลยนะ มาดูวันบรรยากาศฝั่งทางนี้ โอ้ด้านนู้นก็มี เดินกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เลย ร้านยาโยอินะครับ เอ็ม เค อยู่ด้านใน ยาโยยาโย เปปเปอร์ลัน อ๋ออันนี้ก็เป็นยาโยอิ ตรงกลางตรงกลางก็มียาโยอิ ประมาณนี้ เอ็ม เค อะไรเงี้ยนะ เป็นร้านแบบเอาร้านช่อมาลี เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันดีกว่า ลองลงไปดู ไปแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ กะว่าจะพาดูนิดหน่อยแต่ว่ามันไหนๆแล้ว <laughs> ก็เดินกันเลยทีเดียว จากชั้นบนสุดลงชั้นล่างสุดไปเลยอุ๊ยเค้ก ไป นี่นะครับ อุ้ยชาตามมือเดี๋ยวมากินชาแบบอยากกินชาชัก อู้โอ้โหดูดิ <laughs> สูงมาก ถ้าแบบขึ้นจากชั้นบนสุดแล้วก็มองลงมานี่โอ้โหสูงมากเลยนะ นะตอนนี้คือเป็นชั้น สามนะครับชั้นสามชั้นสาม เนี่ยชั้นสามเขาจะเป็นแบบว่า EVEANDBOY เนี่ยมีแบบ EVEANDBOY อยู่ด้านนี้นะครับ พาเดินดู พาเดินดูเล่นๆ เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบซอกซอยร้านค้าเนาะขายของขายเสื้อผ้าอะไรทั่วไป โอ้น้ำหอม มันเป็นแบบโซนอาหรับอาหรับเนาะชั้นเนี้ย ชั้นนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูป้ายเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำหอมเป็นอาหรับหน่อยๆเห็นปะ ชั้นสามคือ มองไม่เห็นอะ เฮ้ยหัวมา อ๋อซันเขาบอกชั้นสามซานฟรานซิสโก City Street เหรอ ไม่ ไม่ใช่ปะ อ๋อนี่ไงอิสตันบูลก็คือเป็นแบบเนี่ยชั้นสามมันเป็นของอิสตันบูลว่าแหละ มันเป็นอาหรับอาหรับหน่อยมันต้องเป็นอิสตันบูลเห็นไหมไฟเขาจะตกแต่งเป็นอาหรับอาหรับหน่อยเนาะสวยเนาะ ดูไฟ ร้านค้า ร้านขายของ feel ประมาณนี้นะ เห็นไหมทุกคนไฟ ประดับตกแต่ง โอ้สวยมาก ไฟสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามอิสตันบูลนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นสองนะชั้นสองเขาบอกว่าเป็นลอนดอน เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นสองกัน ก็คือ <laughs> ต้องพาทุกคนลงเดินแบบไปเรื่อยๆแล้วล่ะคือที่แรกกะว่าแบบว่าเอ้ยเดินเล่นชั้นแบบลงภาพยนตร์ไปกินข้าวนิดหน่อยแล้วก็พออะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่มันไม่สะใจเนาะมันต้องแบบไปเดินดูเรื่อยๆเนาะว่าแบบว่าแต่ละชั้นเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ อย่างเทอร์มินอลคือเราไปแบบ น่าจะครบแล้วล่ะที่มีเทอร์มินอลทั้งหมดอะเทอร์มินอลพระรามสามอโศกเทอร์มินอลพัทยาเทอร์มินอลเอ่อนครราชสีมาอะไรเงี้ยก็แบบวนๆไปแล้วเนาะ ลงมาที่ลอนดอนแล้วนะครับลอนดอนตอนนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีอยู่ที่ลอนดอน ตอนนี้ก็คือเรามาในโซนลอนดอนนะครับ ก็จะมีของขายแบบว่าของเล่นอะไรเงี้ยนะตกแต่งเป็นแบบว่าเหมือนแบบลอนดอนอยู่เราดูลอนดอนอะไรเงี้ยอุ้ยเสื้อผ้าน่ารักน่ารักเต็มเลยทุกคน เนี่ยเสื้อยืดก็มีอุ้ยกางเกง อุ้ยนั่นนู้นอะไรไม่รู้ อ๋อนี่เป็นกางเกง เราเดินได้ไหมเราเดินทะลุไม่ได้สิ เป็นร้านแบบของเล่น ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูแบบบรรยากาศด้านในนะฮะ เฮ้ยกางเกงแบบ อ๋อมันเป็นแบบว่าเนี่ยกางเกงไปชายหาดกางเกงไปชายหาดได้นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทยังมีแบบเสื้อผ้าไปชายหาดอุ๊ Coffee Today เฮ้ย เฮ้ยเราไม่เคยแบบมาทางฝั่งนี้เลยอ่ะ เออเนี่ยเป็นครั้งแรกนะ หลังจากที่เดินที่นี่มาบ่อยมากอ๋อเนี่ยเขามีแบบ วิวอย่างนี้ด้วยเหรอ เออเจ๋งอ่ะ อ๋อก็คือสามารถที่จะมานั่งกินอะไรตรงนี้ได้นะเขาก็จะมีวิวให้ Coffee Today นี่ โอ้มีแบบ กาแฟกาแฟปั่น เรากินกาแฟดีกว่า เอ่ออุ้ย มัทฉะลาเต้ปั่นครับ ครับวัน เอ่อเจ้าใหญ่ครับ ชาเขียวปั่นนะครับมัทฉะลาเต้ ตอนนี้เราก็แวะมาดื่มกาแฟก่อนคือยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนแต่ว่ามาดื่มกาแฟก่อนนะเพราะว่าเรามาเห็นวิวตรงนี้สวยมากดู นานๆจะได้แบบมาทีเออเดี๋ยวพาโปโป้มานั่งกินกาแฟตรงนี้ดีกว่านะ เนี่ยแล้วก็ได้ดูวิวนะคืออันนี้คือรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกนะครับแล้วก็ถ้าไปฝั่งทางนี้ก็จะไปพร้อมพงษ์นะครับไปเดินเอ็มโพเรียมไปเดินเอ่อ อะไรนะไม่ใช่เอ็มคอเทีย ใช่ไหม <laughs> ห้างมันเยอะจัดงงนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะไปแบบรถไฟฟ้าเพชรบุรีนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินเพชรบุรี มีแบบ ชิวๆอู้เออเราไม่ค่อยได้แบบเราเดินเราเดินแต่ด้านนอกแล้วไม่ค่อยแบบได้ซอกแซกเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวพาซอกแซกเดี๋ยวพาไปไปเดินดูบรรยากาศกันแต่ว่าขอนั่งแบบนั่งพักผ่อนสักแป๊บนะครับแล้วก็ไปเดินต่อ ตอนนี้ดื่มกาแฟเรียบร้อยเออดื่มชาเขียวปั่นเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของแบบ จุดที่เราเดินลงมานะ เนี่ยร้านค้าแบบเยอะมากเลยทุกคนเสื้อผ้าอะไรน่ารักน่ารักเต็มเลยก็คือถ้าสมมติว่าเรามาช้อปปิ้งเนี่ยก็คือแบบมาที่เทอร์มินอลได้เลยเนาะ เนี่ยแบบน่ารักมีร้านตัดผมอยู่ฝั่งด้านนู้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเดิน มีเสื้อผ้า เสื้อยืด กางเกงอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ชุดน่ารักน่ารัก นี่นี่ ด้านในก็คือแบบว่าเยอะมาก อันนี้คือเราเรายังไม่ได้เดินไปฝั่งทางนู้นใช่ไหม นู้นเนี่ยมีซูเปอร์สปอร์ตมีอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ ซูเปอร์สปอร์ต ร้านแบบ รองเท้า ไปเดี๋ยวลงไปชั้นล่างดีกว่า ไปดูตรงนี้ดีกว่า คนแบบเยอะแยะเลย นี่ตอนนี้ กำลังจะลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็มี ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อ๋อชั้นนี้อันนี้เป็นญี่ปุ่น ชั้นญี่ปุ่นนะครับ ไปเดินดูนี่ เห็นไหม เอกลักษณ์ ของโซนญี่ปุ่น เนี่ยร้านค้า ร้านเสื้อผ้าเยอะมาก มันเป็นแบบร้านเสื้อผ้าที่เป็นแบบซอกซอยเล็กๆนะก็คือถ้าใครมาก็สามารถที่แบบเดินเข้าไปในซอกซอยตรงนี้ได้ ด้านนู้นก็เป็นแบบร้านเสื้อผ้า เป็นส่วนใหญ่ มีแต่ร้านเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยทุกคน ชั้นชั้นหนึ่งนะฮะ ไปจะลองไปแบบเข้าไปในซอยนี้ดู ว่าในซอยเขาจะมีอะไรน่าสนใจอุ้ย ชุด นึกว่าชุดชุดมันเป็นชุดเซ็ต เดี๋ยวลองเดินดู ชุดเซ็ตชุดเซ็ต นี่ด้านนี้ก็มี อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินด้านโน้นนะ เรา เดินแบบอุ้ยอุ้ยสวยอ่ะตรงนี้มุมนี้สวยอ่ะ เออนี่เป็นไฟแบบว่า โคมไฟญี่ปุ่นนะสวยๆอู้สวยจัง ไฟสวยมาก ไงดูตรงนี้ อ่ะเดิน อุ้ยไฟแบบสวยมากเลยโคมไฟเขาอะ เสื้อผ้า ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าทั่วไปนะก็คือมาช้อปปิ้งได้แบบหลาย ชั้นสองชั้นหนึ่งเนี้ย อ่ะเดินออกมาด้านนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ ขายแบบเครื่อง ของศูนย์แอปศูนย์แอปเปิล ไอบี อันนี้คือถ้าเราลงก็เป็นชั้น M นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูชั้นนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ๋อด้านนี้เป็นร้าน เจ ดี ร้าน เจ ดี ก็คือเป็นแบบขายพวกรองเท้า นี่ โอ้ป๊อปมาร์ท ดูป๊อปมาร์ท ป๊อปมาร์ทที่ เอ่อเทอร์มินอล คนเยอะมาก นี่ เดี๋ยวเราลงไป ที่ชั้น M กันนะครับ มีแบบประมาณนี้ ตอนนี้เราลงมาจากชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือลงมาที่ชั้น M ชั้น M ตอนนี้จะเป็นชั้นที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ่อ บี ที เอส อโศกนะครับ แล้วก็ ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ นี่ชั้น M ชั้น M ลงมาก็หนุนด้านนู้นเป็น Pop Mart ด้านนี้เป็น Starbucks นะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูทางนู้นดีกว่า ไปเดินเอ่อ ดู Pop Mart นี่ลงมาที่ชั้น M ก็จะ feel ประมาณนี้ โห ทำไม Pop Pop Mart แบบว่าคนเยอะมาก ดูเรื่องคน รอคิวเข้าเหรอ นี่ เนี่ยไปซื้อแบบ ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก นี่ไง อ๋อ อันนี้หมดแล้ว <laughs> ลาบูบี้ ลาลาน้องลา นางลาบูบี้ นางลาบูบี้นางฟันห่าง ลาบูบู วุ วิชุดเดินป่าได้นะนะ อุ้ยนี่มีชุดช้างด้วยเหรอ โอ้เขาทำเป็นชุดเซ็ตทุกคน ตอนวันนั้นเราไปดูมาละพันประมาณพันกว่าบาท ตัวละนะ เสื้อพันกว่าบาทกางเกงพันกว่าบาท ประมาณนี้ชุดนี้ประมาณสักสองพันนี่ เอช แอนด์ เอ็ม อยู่ที่ชั้น M นะครับ เอช แอนด์ เอ็ม ก็ต้องคืออยู่ที่ชั้น M ถ้า เอช แอนด์ เอ็ม จะไปอยู่ชั้นหนึ่งไม่ได้ ต้องอยู่ชั้น M <laughs> นี่เลย ไปเดินไปทางนี้ นี่ เอช แอนด์ เอ็ม จากชั้น M นะครับ เดี๋ยวเราลงมาชั้น G นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้น G ชั้น ติดดินนะเนาะ คิปลิง แมงโก โอ้ร้านขายของแบบเยอะแยะมากมาย แพนดอร่า ร้านเกรส มานี้ ให้ดูให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราพาแบบเดินออกไปด้านหน้ากันว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าที่นี่เนี่ย จะมี อยู่สองชาติหลักๆที่เห็นบ่อยเนาะ ก็คือจะมีเกาหลี เกาหลีกับเอ่อ คนจีน เกาหลีกับจีนเนี่ย จะเห็นบ่อย แล้วก็ถ้าเป็นแบบทางนู่นเลยก็เป็นแบบทางยุโรปไปเลยแบบว่า feel ฝรั่งไปเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าชาติไหนเนาะ ซี ซี ดับเบิลยู โอ อ๋อ นี่คือ Lacoste Body อะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ โอ้นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้า อันนี้คือชั้นชั้น G เอ้ยชั้น G นะครับ ถูกแล้ว ชั้น G เนี่ย Just Paul อยู่ตรงนู้น บรรยากาศแบบร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ชั้น G ไปเดี๋ยวไปดูชั้นล่างดีกว่า นี่ตอนนี้ก็ลงมาที่แคริบเบียนนะครับ แอล จี ชั้น แอล จี ชั้นล่างสุดด้านหน้าคือมี มินิโซ มีบูธวัตสันนะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีไดโซอยู่ด้านซ้ายมือนะครับทางขวามือก็จะเป็นธนาคารนะครับ มี ที ดี บี ไทยพาณิชย์นะครับ มีอะไรอีกอ่ะอ่าหมดแล้วสองธนาคารนะอยู่ด้านล่าง ร้าน ของกินเอเชียบุ๊กนะฮะ มีแบบว่า นี่ คาเฟ่อเมซอนมีแบบสลัดแฟคทอรี่นนมีร้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ร้านขายของ ด้านนู้นก็จะเป็นกรูเม่นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับ เอ่อ Terminal ยี่สิบเอ็ด ฉันก็จะไปแบบ <laughs> ไปหาที่พักผ่อนกัน ไปหาแบบว่านั่งนั่งเล่นก่อนนะ อันนี้คือแบบบรรยากาศทั้งหมดคร่าวๆนะ เราอาจจะไม่ได้เจาะร้านใดร้านหนึ่ง หรือว่าไม่ได้พาแบบไปเดินเยอะนะ ก็คือเดินแบบดูบรรยากาศโดยรวมว่าแบบ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเอ่อ feel แบบเป็นยังไงบ้างเลยนะฮะ ก็จะเหมือนกับเทอร์มินอลที่จังหวัดอื่นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ เจอกันเจอกัน bye แคริบเบียน เอาขึ้นลมก่อน